มาแล้วมะลิ เมื่อวานนี้เอามาฝักหนึ่งวันนี้มาเต็มแก้วเลยพูดล่ะ
มีนิชาช่วยด้วย
นะนิชา
น้ำมนต์คอยดูนะหนูคอยเด็ดแต่นิชาก็ช่วยเด็ดอยู่ค่ะ
นะ อ๋อตรงไหนต้นมะขามชี้สิ
อะไรคะ
ไกลไหม
อยู่สนามสนามเลยแต่บางอันก็สูงค่ะ
ไกลไหม อ๋ออยู่สนามทำไมครู มองไม่เห็นหน่วยมันเลย ลูกมันเลยทำไมเธอเห็นเหรอ
มันต้องขึ้นไปบนสแตนสูงสุดค่ะ
โอ้ย
ตรงชั้นที่ห้า
ขาสิหักด้วยบ้านน่ะอ่ะมากินถั่วดำเลยมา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 
จะชิมอ่ะ
มาเร็วเข้ามามาอยากชิมก็มา
ครูคะมีแต่อันดิบค่ะไม่มี
เป็นไงมาลิ
แซ่บค่ะชอบกินน้ำค่ะมันอร่อยดี
คุณครูใส่น้ำตาลทรายแดงนะ
แซ่บ
ใส่น้ำตาลทรายแดงอ้าวหนูไม่ชิมเหรอ
ไม่ค่ะชิมไม่เป็น
โอเค อ๋อชิมไม่เป็นโอเคโอเคไม่เป็นไร
นิชาไม่กินหรอกแซ่บๆไม่เป็น
ก้ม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  อ๋อชอบกินน้ำมันครูไม่ได้ใส่น้ำตาลเยอะนะครูใส่ไม่เยอะ แล้วเม็ดมันไม่กินเหรอเม็ดมันไม่กินเหรอ
ไม่ชอบค่ะชอบน้ำ
เหรอ อ๋อชอบน้ำ อ่ะเร็วกินทีกินทีมีตังค์กินเลยลูกกินเลย กินเลยกินเลยลูกละอ่ะบักขามก็กินได้มาเลยเอามาให้
เอามาลีทำหกอ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวครูเช็ดเองอ่ะเอาเลยลูกช้อนตักกินเลย
นั่งโต๊ะก็ได้
กินเลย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 
ทำไมยังสั่นแซ่บนะ
<laughs> มะลิแซ่บ อ่ะมีตังค์กินเลยลูก